สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะคะ Venus Tarot เนาะค่ะวันนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปนะคะ ให้กับ 12 ราศี คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการดูดวงให้กับราศีพฤษภนะคะ หรือลัคนาพฤษภก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึงวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ วันที่ของเราแบ่งตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงให้กับคนจำนวนมากๆเลยเนาะที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วก็อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะหรือดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไหนที่ตรงแล้วใช่นำปรับไปใช้ค่ะ อันไหนที่ไม่ใช่ไม่ชอบผ่านเนาะไม่ต้องซีเรียสนะคะค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ประจำเดือนมีนาคมนี้ ราศีพฤษภนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่แทนราศีพฤษภนะคะ 10 ใบนะคะ กับดวงทั่วไปการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภโดยรวมค่ะ ค่ะได้ไพ่มาแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ 2564 นะคะ ตรงนี้ ราศีพฤษภนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานจะมีนะคะทางเลือกเข้ามาให้ตัดสินใจนะคะ บางคน อยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะคะ หรือบางคนคิด ที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ ในเดือน มีนาคมนี้นะคะ ดูจากไพ่มีความ ลักษณะเหมือน อยู่ๆก็อยากจะเปลี่ยนงานนะคะ อยู่ๆก็อยากจะ ทำอะไรให้มันดีเหมือนเรารู้สึกว่าเราอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะอยู่แล้วแบบ มันไม่ได้ ตามที่เราปรารถนาหรือคิดนะคะ อย่างเช่นเราอยากได้เงินเยอะกว่านี้มันก็ ยังไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะของการ คิดนะคะ คิดถึงอนาคต คิดถึงการริเริ่มที่จะทำอะไร แล้วรวยเร็วอะไรเงี้ยนะคะ หรืออยากได้ทรัพย์สินหรืออยากได้อะไรการอยากได้นะคะ ก็ทำให้เรา ต้องฝ่ายหรือต้องดิ้นรนนะคะ อย่างเช่นทำงานหนึ่งอย่างก็อยากทำงานเพิ่มเป็น2อย่างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้อาจจะคิดอยากทำงานใหม่หรือทำรายได้เสริมเข้ามาก็ได้ เพราะว่าคุณมีความอยากหรือความต้องการนะคะ บางคนอยากได้ รถใหม่นะคะ อย่างเช่นมีแล้วก็อยากได้ใหม่นะคะ หรือบางคนอยากจะ ยกย้ายไปอยู่ที่ใหม่ๆ คือเบื่อกับที่เดิมๆหรือทำงานที่เดิมๆนะคะ มันจะเป็นในลักษณะของความคิดเหมือนกับ เริ่มต้นใหม่แต่อยากให้มั่นคงกว่าเดิมนะคะ ในลักษณะนี้ในเรื่องของการงาน แต่ถ้าใคร ยังทำงานอยู่นะคะก็ยังต้องทำต่อไปนะคะยังไม่มีเกณฑ์ที่จะออกจากงานหรือจบนะคะแต่มันมีเกณฑ์ที่จะทำงานเสริมรายได้ เข้ามานะคะอย่างเช่นทำงาน2อย่างนะคะในเวลาเดียวกันในช่วงมีนาคมนี้ถามว่าดีไหมดีนะคะ ถ้าเป็นงานเสริมงานอย่างเช่นขายของออนไลน์หรือค่าทำเกี่ยวกับนายหน้าอะไรเงี้ยนะคะหรือการที่จะเดินทางนะคะเพื่อไปพบ ลูกค้าอะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นในส่วนของการบริการจะดีนะคะเหมือนกับต้องเดินทางถึงจะได้เงินแต่ถ้าลงทุนในลักษณะของนิ่งๆหรืออยู่กับที่เนี่ยค่อนข้างจะไปได้ช้าหรือเงียบนะคะแรกๆนะคะแต่ถามว่าถ้าเกิดไม่มีงานทำล่ะจะลงทุนทำอะไรทำได้ไหมในช่วงมีนาคมนี้ทำได้นะคะก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะจังหวะหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ ใครที่รองานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานนะคะใครที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวก็สามารถทำได้เลยเพราะอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ดีเลยทีเดียวนะคะในเรื่องของการงานนะคะบางคนอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในที่ ทำงานมานานนะคะอายุงานนานแล้วอะไรเงี้ยจะลักษณะนี้นะคะแต่สำหรับใครที่ ยังไม่มีงานเนี่ยนะคะสมัครงานไว้รองานอยู่ก็มีเกณฑ์ได้งานนะคะในส่วนของการเงินนะคะการเงินก็ถือว่ายังโดดเด่นอยู่นะคะหามาได้นะคะถ้าใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินก็จะสามารถแก้ไขผ่านไปได้อย่างเช่นมีหนี้สินต่างๆก็สามารถที่จะหามาใช้ได้นั่นเองนะคะแต่บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการ ได้ซ่อมอะไรใหม่ๆนะคะหรือได้ต่อเติมนะคะอย่างเช่นต่อเติมบ้านซ่อมรถหรือแม้กระทั่ง บางคนอาจจะเสียเงินเพราะ แฟนอะไรเงี้ยนะคะเหมือนรายจ่ายค่อนข้างจะ ไม่ได้คิดไว้อะนะคะหรืออาจจะไม่ได้วางแผนไว้แต่มีเกณฑ์ได้เสียเงินอย่างเช่นอยู่ดีๆรถเสียก็ต้องซ่อมรถอะไรเงี้ยนะคะในลักษณะนี้จะค่อนข้างจะเป็นในลักษณะการซ่อมแซมหรือต่อเติมนะคะต่อเติมบ้านซ่อมแซมรถอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้หรือบางคนอาจจะมีในส่วนของค่าใช้จ่าย บุตรบริวารอย่างนี้ก็ได้นะคะการเงินมีรายจ่ายรออยู่เนาะต้องเซฟเงินนิดนึงนะคะในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสด ในช่วงนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีนะคะแล้วก็มีเยอะด้วยนะคะพอเข้ามาก็มาพร้อมๆกันนะคะราศีพฤษภในช่วงมีนาคมนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่มีเสน่ห์นะคะกับเพศตรงข้ามหรือแม้กระทั่งเพศเดียวกันนะคะรัก ในลักษณะของชายรักชายหรือหญิงรักหญิงเนี่ยนะคะจะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะแต่จะเป็นในลักษณะของให้ไตร่ตรองหรือคิดดีๆนะคะหรือคบไปทีละคนจะดีกว่าเพราะมันจะมีปัญหาในลักษณะของเลือกไม่ได้หรือเลือกไม่ถูกหรือ ลังเลใจที่อยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนในลักษณะนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาพร้อมๆกันแล้วเราเกิดลังเลใจเลือกไม่ได้นะคะเหมือนกับชอบทั้งสองอะนะคะเสียดายรักพี่เสียดายน้องอะไรประมาณนี้แต่มีเกณฑ์ที่จะ สามารถถ้าใครที่ หนักแน่นหรือเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้นะคะก็พร้อมที่จะ มีคนที่เข้ามาคุยแล้วเหมือนกับค่อยๆมีความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะเหมือนกับต้องดูศึกษากันไปแต่ในลักษณะต้องเลือกนะคะเพราะว่าถ้า คุณมีคนเข้ามา2คนแล้วลักษณะของการคุยซ้อนอะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นในลักษณะของมาไวไปไวนะคะความลับจะเปิดเผยได้ง่ายในช่วงมีนาคมนี้ค่ะนะคะคนที่จะเข้ามาที่โดดเด่นนะคะที่จริงจังค่อนข้างจะเป็นคนที่พร้อมที่จะสามารถดูแล take care เราได้นะคะก็คือมีเงินนะคะหรือเขาเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยนั่นเองนะคะเขาจะเป็นคนท้วมๆนะคะไม่ว่าจะเพศใดนะคะเพศหญิงเพศชายหรือเพศที่3เขาจะเป็นคนที่ท้วมๆหรือแค่อวบนะคะแต่ไม่ใช่คนผอมแห้งแรงน้อยนะคะจะเป็นลักษณะของคนมีเงินนะคะดูดีถึงแม้รูปร่าง อ้วนแต่ก็ดูดีนะคะในลักษณะนี้ จะเข้ามานะคะในช่วงมีนาคมนี้ค่ะนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้สานสัมพันธ์กันไปยาวๆเลยแต่ต้องตัดสินใจนะเพราะว่ามันจะเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ2คนนะคะหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ในลักษณะคนที่คบหากันอยู่นะคะที่เป็นแฟนกันก็ จะไปในทิศทางที่ดีนะคะมีการเริ่มต้นคุยกันใหม่ๆหรือมีการเปิดเผยจากใครที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนขึ้นใครที่มีปัญหารักสามเศร้าก็ต้องเลือกและตัดสินใจคล้ายๆกับคนโสดนะคะถ้าใครมีปัญหารักสามเศร้าอยู่ก็ ความรักจะค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นในที่สุดแล้วมันจะจบนะคะมันจะจบปัญหาหรือแม้กระทั่งจบความสัมพันธ์ถ้าเราต้องการแบบไหนมันจะเป็นแบบนั้นนะคะอย่างเช่น ถ้าสมมติเราคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็จะค่อนข้างที่จะยากที่จะไปต่อก็มีเกณฑ์ที่จะจบนะคะแต่ถ้าเราคบกันมานะคะโสดต่อโสดหรือคบกันมาแล้วมีปัญหาก็มีเกณฑ์ที่จะจบปัญหาแล้วกลับมาพูดคุยกันแล้วไปต่อกันได้นะคะจะเป็นในลักษณะที่ดีนะคะเป็นไปในทางที่ดีนะคะเพราะว่าการจบมันจะเป็นการจบที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นเราคบซ้อนหรือไปคบคนมีเจ้าของมันจะเป็นเกณฑ์ที่ไปต่อยากนะคะจะมีเกณฑ์จบเนาะเพราะในที่สุดแล้วเหมือนเขาก็เลือกทางโน้นอะไรเงี้ยนะคะถ้าเรามาทีหลังอันนี้นะคะ ในส่วนของ คนที่แต่งงานแล้วนะคะคนที่แต่งงานแล้วจะคล้ายๆกับคนที่มีคู่ที่คบหากันอยู่แต่ในลักษณะนี้มัน จะแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าคนที่มีคู่แต่งงานแล้วนะก็คือเป็นที่หนึ่งเนาะยังไงเขาก็เลือกคุณนะคะถึงแม้จะมีเรื่องสามเศร้ารักสามเศร้ามันก็จะจบนะคะมันก็จะจบลงนะคะจบลงในลักษณะของการพอเอาเข้าจริงๆแล้วเขาก็เลือกเราหรือถ้าใครที่แฟนนะคะเดินออกจากไปก็มีเกณฑ์คนใหม่เข้ามาแบบกระทันหันหรือเราอาจจะ มีเขาเผื่อไว้แล้วอะไรเงี้ยนะคะมันเป็นการเหมือนกับถึงจะจบแต่มันเป็นเกณฑ์เหมือนเริ่มต้นใหม่อะนะคะอีกครั้งหนึ่งอาจจะเริ่มต้นกับคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเนาะอันนี้พูดถึงคนที่มีปัญหานะคะแต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาก็มีแนวโน้มที่จะเหมือนกับถ้ามีปัญหากันก่อนหน้านี้ก็จะจบปัญหากันแล้วก็ไปกันได้ยาวๆนะคะความรักถือว่าแก้ไขผ่านไปได้นะคะในรอบเดือนมีนาคมนี้แต่อาจจะมี การยุ่งยากใจนิดนึงสำหรับคนมีคู่เนาะช่วงนี้แฟนอาจจะไม่ได้ดังใจหรือพูดไม่เข้าหูหรือพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะระมัดระวังเรื่องอารมณ์ไว้บ้างนะคะแต่ช่วงนี้คุณ ดวงคุณมีเสน่ห์นะคะระมัดระวังจะไปสะดุดตากับคนอื่นเข้านะคะทั้งที่รู้แหละนะคะว่าคุณมีแฟนนะคะแต่ก็จะชอบอะไรจะประมาณนั้นนะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะโชคลาภมาจากนะคะ ป้ายทะเบียนรถคันสีดำให้โชคนะคะแล้วก็เป็นเลขที่ไม่ชอบนะคะอะไรที่ไม่ชอบหรืออะไรที่ถ้าคนที่ชอบเสี่ยงนะคะเลขที่ไม่ชอบมักจะได้นะคะแล้วก็จะเป็นในลักษณะของ บางคนอาจจะฝันนะคะก็ได้เช่นกันหรือบางคนจะมีการที่อยู่ดีๆนะคะอยู่ดีๆก็ รถคันที่เสียนั่นแหละนะคะให้โชคได้นะคะไปแล้วเสียอะไรเงี้ยนะคะหรือไปเจอรถชนกันนะคะก็ซื้อป้ายทะเบียนรถถ้าเป็นคันสีดำเนี่ยจะดีมากๆจะให้โชคนะคะแล้วก็เลขนำโชคจะ มาจากเพศหญิงหรือเพศเดียวกันนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เพศชายนะคะหรือผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเพศเดียวกันนะคะแล้วก็เพศ3ก็เพศเดียวกันถ้าซื้อให้ซื้อจากกับคนที่เป็นเพศเดียวกันอายุไล่ๆกันนะคะเลขนำโชคก็คือเลข3เลข0เลข1แล้วก็ เลข7นะคะ1 0 3 7นะคะให้โชคเนาะสุขภาพนะคะให้ระวังในเรื่องของการปวดนะคะกล้ามเนื้อปวดท้องปวดเอวนะคะในลักษณะของการปวดภายในนะคะโดยที่เราอาจจะไม่รู้สาเหตุก็ได้นะคะตรงนี้อาจจะเป็นระบบในร่างกายนะคะไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็นแค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวอาจจะปวดท้องปวด ภายในถ้าเป็นเพศหญิงเนาะมดลูกต่างๆโดยที่ไม่รู้สาเหตุอย่างนี้ก็ได้นะคะต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพโดยเฉพาะการกินนะคะกินเผ็ดกินเค็มอะไรเงี้ยนะคะมันจะค่อนข้างจะ ลักษณะของการที่เหมือนกับ ท้องนะคะเกี่ยวกับการท้องร่วงท้องอืดอะไรเงี้ยโดดเด่นนะคะแล้วก็มีการปวดตาม ร่างกายกล้ามเนื้อต่างๆนะคะเรื่องสุขภาพเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะราศีพฤษภนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ